สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายกะสิพาพี่พาน้องมา เฮ็ดเบ็ดปลาครับพี่น้อง มาเหลาคันเบ็ดบอกยังไง เหลาคันเบ็ดแล้วก็สิ ยักใส่พร้อมคือผูกตะขอเบ็ดใส่น้ำครับผม ไม้พ่อใหญ่ชายนี่ก็เป็นไม้ไผ่สังไผ่ล่ะครับผมไม้ไผ่น้อย ไม้ไผ่น้อยคัดเอาลำแก่ๆพี่น้อง ลำแก่ๆเป็นไม้แข็งๆที่อยู่กลางแจ้งเนาะครับบ่แม่นไม้ในป่าถ้าไม้ในป่ามันสิอัว นี่แหละครับ ความยาวของคันเบ็ดพ่อใหญ่ชายกะ ประมาณเมตร 55ครับผม เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าเวลาบางเทื่อไปใส่น้ำส้นประท่านหม่องมันหกเนาะครับเนาะหม่องพื้นที่ที่มันหกมีหญ้ามีหยัง ได้หลายนะ เฮาก็สิสามารถย้อนลงไปได้ ย้อนเห็นพ้นระยะของ หญ้าที่มันหกนะ ผักตบผักหยังนะครับ ใส่น้ำหน้านี่เฮาก็พยายามเฮาก็เสียบเสียงข้างแท้เนาะครับบ่แม่นเสียบตรงถ้าเสียบตรงมันสิไปไกลโพด นี่คันเบ็ดแบบนี้ถ้าไป ใส่ น้ำสาน้ำหยังจังสิไปโยงเบ็ดนี่ไปโยงเงียพวกเงียกบเงียหยังเนาะครับ นี่เหมาะเลย มาพร้อมแล้วก็มา เฮ็ดกันเลยพี่น้อง มาเหลาคันเบ็ด พาพี่พาน้องมาเฮ็ดเบ็ดบ่ได้ออกไปไสดอกมือนี่ นี่ครับ พ่อใหญ่ชายก็สิเฮ็ดเบ็ดแบบ เป็นเบ็ดคันเหยียดคันซื่อพี่น้อง พ่อใหญ่ชายมักเบ็ดคันซื่อ ทางอุบลเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเบ็ดคันโกง ทางอุบลบ้านพ่อใหญ่ชาย เฮ็ดเบ็ดคันโกงถามว่าแบบใดดีกว่ากันสีดีกว่ากัน ผมว่าสู้เบ็ดคันโกงบ่ได้ เพราะว่าเบ็ดคันโกงนี่มัน ปลายมันอ่อน ปลายอ่อนแห้ง เวลาปลากินนี่มันเงียมันสิบ่ดีดขึ้นมานะครับเวลาปลามันมางับเงียมันสิบ่ดีดเงียขึ้นมา อยู่เทิงคันเบ็ด มันก็สิถือง่าย หน้านี่ก็เป็นหน้าใส่เบ็ดพี่น้อง เป็นหยังพ่อใหญ่ชายคือเฮ็ดเบ็ดคันใหญ่ค่ะ คันใหญ่เพราะว่าบางเทื่อพ่อใหญ่ชาย ไปถ่ายจังซี่เนาะถ่ายลง YouTube ลงคลิปจังซี่มันยังเห็นชัดเจนครับผม ถ้าเฮ็ดคันน้อยหลายมันบ่เห็น กล้องมันตาบ่ดี <laughs> กล้องตาบ่ดีคือคน อันนี้คือ บักหัวไว้พี่น้อง เวลาเขาผูกกันเข้าเบ็ดหน้าผูกได้นะครับผมจังบ่หลุดออก ครับพี่น้องผม เหลาแล้วเราก็มาใส่กระดาษทรายถูอีกเทื่อนึง มันจังกลมจังเกลี้ยงจังมอนครับผม หรือว่าคือเฮ็ดละเอียดพิถีพิถันแถวนั้นตัว มันจึงจับเป็นตาจับสบายพี่น้อง แต่เฮ็ดขี้ไล่แล้วมันก็บ่เป็นตาจับสบาย นั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องผม นี่ครับ คันเบ็ด เม็ด55เรียบร้อยแล้วพี่น้องหนึ่งคัน เดี๋ยวก็สิเล้าต่อไปเรื่อยๆครับผม บัดนี้จังมาเบิ่งวิธีขั้นตอนต่อไปพี่น้อง สุมไฟไล่ยุง <laughs> เอ้า ไฟมันก็ไปน้ำลมเนาะลมไปทางเหนือมันก็ ควนก็ขึ้นทางเหนือตัว <laughs> มันแป้งเราจมว่ามันควน <laughs> ครับผม หลังจาก เหลาแล้วก็ไปโล่นไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องโล่นไฟแล้วก็ ดัดให้มันเหยียดให้มันตรงเนาะครับนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเป็นไงครับ สาเหตุที่โล่นไฟก็เพื่อป้องกันมอดนั่นแหละ ป้องกันมอดกับ เฮ็ดให้มันมีความแข็งแรงทนทานครับผม บ่หักบ่งอง่าย นี่แหละครับบาดนี้สิพามาเฮ็ด ที่ เฮ็ดอันเขาเอิ้นหยังเกาะ เอิ้นแอวมันบ่ฮึบ่แม่น เฮ็ด ที่เกาะที่เกี่ยวเบ็ดนะพี่น้อง มองเกาะเบ็ด ที่เกี่ยวเบ็ด ที่เก็บเบ็ด แล้วแต่สิเอิ้นนี่ครับ กับผูเข้ามาแนวพี่น้อง ดึงให้แน่นบัดที่นี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ดึงแน่นๆมันก็เกี่ยวอีกรอบนึง เฮ็ดให้เบิ่งแน่นๆเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆ3รอบพี่น้อง บัดนี้เราก็วัดระยะขึ้นมาให้มันได้ตำแหน่งพอดีให้มันได้ซ้ำนี่ครับผมนี่ ก็ดึง ผูกแน่นๆแบบนี้ก็ หยุดไฟพี่น้องหยุดไฟแล้วก็บีบเข้าไปเลย นั่นครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ได้ที่ใส่นี่ก็เป็นได้เบอร์ 10เบอร์ 9ครับผม บัดนี้พ่อใหญ่ไส้ก็สิพามาหลังจาก เฮ็ดที่เกี่ยวเบ็ดเรียบร้อยนะครับ จะเขาเอื่นนี่ยังบุภาษาภาคกลางก็ได้ผมก็ บ่ฮู้ <laughs> บัดนี้ก็ เฮาก็สิมาผูกตะขอเบ็ด มาทำการเกี่ยวเบ็ดผูกตะขอเบ็ดครับผม ได้ที่ใส่ผูกตะขอเบ็ดหรือว่าบ้านผมเอิ่นว่ายักเบ็ดนั่นครับผม ที่ใส่ยักเบ็ดก็สิเป็นได้เบอร์ 9ครับผมในร่อนเบอร์ 9หรือว่าได้ลั่งเก้าล่ะครับ ส่วนหมากเบ็ด พ่อใหญ่ไส้ก็สิใส่แบบนี้ครับผม ตาปลาหนาแหลม เบอร์ 15ครับพี่น้อง มันขนาดพอดีพอดี แข็ง ใส่แต่แบบนี้พี่น้อง แข็งแล้วก็เงียงมันดีนะเวลาปลาติดมันก็ บ่หลุดง่าย อีกอย่างหนึ่ง ก้นมันสิบ่ยาวเกินไปเนาะพี่น้อง ก้นสิบ่ยาวเกินไปบัดนี้ ลักษณะของดวงเบ็ดมันก็สิ มีบิดน้อยหนึ่งเวลาปลากินมันก็สิก่อง่ายครับผม นี่พี่น้องเดี๋ยวผมยัดให้พี่น้อง เดี๋ยวสิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนี่ครับ เฮาก็ จับปมลายหรือว่าส่วนลายมาจังสีครับผม เฮาก็จับไว้ บาดนี้ก็เอามาทาบกับดวงเบ็ด นี่ครับ นี่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็เกี่ยวหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ นั่นพี่น้อง เกี่ยวสามรอบ บัดนี้ก็ สอดเข้าไป สอดเข้าไปในห่วงมัน มันก็ดึงส่วนได้ทั้งนี้ครับผม เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยง่ายๆ สูตรนี้พ่อใหญ่ไส้เฮ็ดมาตั้งแต่ สมัยใดพ่อแม่พ่อเพิ่นพาเฮ็ดเนาะครับ พ่อเพิ่นบอกพ่อเพิ่นสอนก็เฮ็ดตามเพิ่นมา เอื้อนวิธีการยักเบ็ด นี่ครับพี่น้องผม มันกะสิ คือมันกะสิเหยียดตรงพอดีนะครับผมมันกะสิบ่โค้งขวงมันเฮ็ดให้ปลาบ่ระแวงเวลากินนี่แหละครับผมสูตรมัน ปลากินนี่อยู่แน่นอนบ่มีหลุดครับพี่น้อง แบบที่นี่ เฮากะสิมา เกี่ยวใส่กับ นั่นครับ บาดนี้เฮาก็วัดระยะขึ้นมาบาด นี่ครับ เฮาก็ตัดไป ตัดออกใส่ไฟตัด นี่พี่น้อง บัดนี้เฮาก็เกี่ยวหนึ่งรอบ สองรอบ บัดนี้ก็ ขากลับเข้ามานี่ ดึง บัดนี้ก็เฮ็ดเป็น ห่วง เฮ็ดเป็นบ่วงนี่พี่น้อง นี่ ผูก มัดเข้าไปหนึ่งรอบ อีกรอบหนึ่ง สองรอบ บัดนี้ก็มา มัด อีกเทื่อหนึ่ง มัดนี่ครับมัด เพื่อบ่ให้มัน หลุดบ่ให้มันเคลื่อนครับผมมัดแล้วก็ดึงแน่นๆครับผม นี่ครับ ดูดไฟ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ สไตล์พ่อใหญ่ชาย นี่ครับ นี่พี่น้องบ่ใส่เข้าเหย้าปานใดครับผมเพราะว่าถ้าเข้าเหย้าแห้งนี่ ปลามันสิดึงไปเกี่ยวไปของหญ้าเกี่ยวก้อเขา ถ้าเข้าสั้นๆนี่มันก็สิเป็นการจำกัดพื้นที่ปลานำบ่ให้มันแล่นไปไกลนะครับผมโอกาสหลุดมันก็น้อย นี่ครับ กอวับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้พ่อใหญ่ชายก็สิเฮ็ดต่อไปครับผมเฮ็ดต่อไปจนแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับผมวิธีการเหลาเบ็ด วิธีการเหลาเบ็ดการ เฮ็ด ที่กอเบ็ดที่เกี่ยวเบ็ดแล้วก็การผูกเบ็ดการยักเบ็ดเนาะครับผมการมัดตะขอเบ็ด นี่ครับผม ก็หวังว่าสิคือสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับผู้ใด อยากลองเฮ็ดเบิ่งกะ บ่หวงบ่ห้ามครับผม บ่หวงวีซ่า แบ่งปันกันครับผม บรรยากาศข้างหลังนี่ก็เป็นให้หน้าป่าเขาแล้วก็ข้างบักแตงไม่แป้งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดซุหม่องซุบ่อนครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแหน่เด้อครับเด้อ มื้อแลงนี่ก็สิไปใส่เบ็ดอีกครับผม เบ็ดปลา หาอยากหากินครับผม เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูใส่เบ็ดครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ